Test คอนโซลอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์เครื่องวัดไฟนะครับ แสดงขึ้นหน้าจอ แสดงขึ้นแอป Blynk และตัว Telegram นะครับ นี่หลายฟังก์ชันเลย โอเค ดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีปลั๊กอยู่ด้านหน้าใช้งาน 1 ปลั๊กนะครับ ด้านข้างจะมีพอร์ตสำหรับตัวไฟเข้านะครับผมปึ๊บ <coughs> ก็จะมีตัว L N แล้วก็ตัว CT เป็นตัวคล้องแอมป์นะครับ พอพอร์ตมันอยู่ด้านนอกแบบนี้ สามารถเอาไปต่อกับตู้คอน sumer หรือวงจรไฟด้านนอกได้เลย สามารถวัดไฟใหญ่ได้เลยนะครับ สายที่เข้าตัวนี้ก็ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ เพราะว่าเราใช้เป็นตัวปลั๊กทดลองตัวหน้ากล่องนะครับ แต่ถ้าอยากให้ใช้ได้หนาก็ใส่หนาไปก็ได้ได้หมดนะครับ จะมีสาย L N แล้วก็ CT นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีนะครับจะเป็นสวิตช์ไฟสำหรับเปิดปิดวงจรแค่นั้นตัว LN เนี้ยจะเป็นสายที่เข้ามาเลี้ยงตัวกล่องอยู่แล้วนะครับ แสดงขึ้นหน้าจอวัดได้ทั้งหมด 4-5 ค่านะครับ โวลต์ แอมป์ วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวจำนวนวัตต์สะสมด้วย แล้วก็เอามาคำนวณเป็นเงินบาทอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้การคำนวณแบบขั้นบันไดเลยนะครับ โอเค ด้านในจะมีตัวนี้มี Wi-Fi ด้านในด้วยนะครับ ลูกค้าให้ติดมาเป็น Wi-Fi Hotspot อยู่ด้านในตู้เลย แล้วก็ตัวมีพลังงานสำรองด้วย ESP32 PZEM วัดกระแสไฟ Switching นะครับ แล้วก็รวมไฟต่างๆ อยู่ในตู้เลย ตัวนี้มีโหมดการสำรองไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กออก อันนี้ปลั๊กใช้งานนะ ไม่เกี่ยวปึ๊บที่ด้านหลังนี่ อันนี้จะเป็นสายตัวนี้ที่เอามาปึ๊บแล้วก็มาเข้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดสายออกปึ๊บก็คือตัวกล่องตัวนี้ไม่มีไฟเข้าเลยนะครับสังเกตดูค่าโวลต์จะเป็น0นะครับ ไม่มีไฟเข้าเลยจากทางไหนไม่มีเลยนะครับเพราะว่าปลั๊กตัวนี้อยู่นี่นี่ถอดไว้แล้วนะครับ แต่ตัวเครื่องยังทำงานยังออนไลน์ใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่ามีตัวแบตตัวนี้นะครับ มันจะเป็นโมดูลUPS นะครับ เป็นโมดูลสำรองไฟก็อยู่ได้สักพักหนึ่งแหละ เพราะว่าตัวนี้ใช้หลายอย่างอยู่นะครับ ก็จะเลี้ยงเซ็นเซอร์ ระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมด แล้วก็รวมทั้งตัว hotspot ด้วยก็ยังใช้งานได้นะครับ แม้ว่าเราจะถอดปลั๊กแล้วก็ยังใช้งานได้ น่าจะอยู่ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ จนกว่าแบตจะหมดนะครับ แล้วก็ถ้าไฟกลับมาอีกทีก็เครื่องก็จะออนไลน์ปกตินะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับ ถ้าปิดเนี้ยก็คือมีไฟสำรองนะ แต่ถ้าเราปิดมันก็คือปิดเนาะ เพราะไม่งั้นทำสวิตช์ทำไมนะไว้เปิดปิดนะครับอันนี้เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ PZ EM 004 Notify ทั้ง Blynk และ Telegram ตอนนี้กำลัง Connect กับตัว Wi-Fi อยู่ต้องอันนี้ต้องรอสักพักหนึ่งเพราะว่ามันเริ่มการทำงานใหม่ทั้งตัวเราเตอร์ด้วยแล้วก็ตัวบอร์ดด้วยนะครับ พอเครื่องเริ่มกลับมาทำงานตอนนี้มันยังเป็น0โวลต์อยู่นะครับ0แอมป์0นี้ปุ๊บเพราะว่าผมทำการถอดปลั๊กไฟออกนะครับ ผมจะทำการเสียบไฟเข้าไปตอนนี้ปุ๊บมีกระแสไฟเข้ามามาดูที่ตัวเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ 120 โวลต์นะครับ แอมป์ตอนนี้ 0.08 นะครับ power ตอนนี้ที่ผมเสียบไว้จะมีตัวนี้เป็นพัดลมตัวนี้เป็นไดร์เป่าผม แต่ยังไม่เปิดทั้งคู่นะครับ วัตต์ที่ขึ้นตอนนี้จะเป็นกระแสไฟที่ใช้งานของตัวตู้เลยนะครับ ของตัวเนี่ยวงจรในกล่องเนี้ยนะครับ ก็คือกินอยู่ 7 วัตต์นะครับ ตอนนี้ 0.07 แอมป์โอเค คราวนี้มาดูที่ Telegram เมื่อเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ เครื่องออนไลน์เริ่มทำงานก็จะเป็นสัญญาณแบบนี้ขึ้นมา อันนี้คือเพื่อเครื่องเริ่มใช้งานแล้ว แต่ถ้าเครื่องมันต่อ Wi-Fi ไม่ได้ ตัวหน้าจอมันจะไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวการทำงานก็คือ Telegram เนี้ยจะแจ้งเตือนทุกๆ 60 วินาที ก็คือ 1 นาทีนั่นแหละ ก็เขาก็จะแจ้งมาเป็นอย่างนี้นะครับ รายงานสถานะไฟนะครับ อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยตอนเนี้ยไฟดับเห็นไหม มันจะขึ้นเป็น NAN อันนี้ตอนไฟดับ อันนี้ที่แจ้งมาเมื่อกี้เลยนะครับ แรงดันไฟปกตินะตอนนี้ ก็จะแจ้งแบบนี้ทุกๆ 60 วิ 1 นาทีก็จะแจ้งมานะครับ มันก็จะขึ้นมาสะสม เราก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าไฟแต่ละช่วงแต่ละนาทีได้เท่าไหร่บ้างนะครับ จะมีตัวนี้ด้วย นี่พลังงานสะสมนะครับ ก็คือเป็นพลังงานที่เราใช้ไปแล้วนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ ตอนนี้อย่างตอนนี้ใช้ไป 0.088 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ อันนี้คือส่วนของ Telegram นะครับปุ๊บ อีกแอปหนึ่งตัวนี้ทำการเชื่อมต่อทั้ง 2 แอปเลยนะครับ คือ 1 แสดงขึ้นหน้าจอ แล้วก็ไปที่ Telegram แล้ว 3 ก็มานี่ด้วย Blynk นะครับ แอป Blynk ก็จะมีตัวในส่วนของโวลต์นะครับแอมป์วัตต์นะครับ นี่แล้วก็ Energy กิโลวัตต์ฮาวนะครับพลังงานที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ใช้ไป 5 วัตต์นะครับ ก็สะสมมาแล้ว 0.09 นะครับ แล้วก็คำนวณออกมาเป็นค่าเงินบาทเลยนะครับ ตอนเริ่มต้นอ่ะสตาร์ทอ่ะมันจะมีค่า FT ค่าอะไรการของการไฟฟ้าเขานั่นแหละนะครับ มันจะไม่เป็นศูนย์เลยนะครับ คราวนี้เรามีปุ่มรีเซ็ตด้วยนะครับ อย่างตอนนี้เราใช้พลังงานสะสมไปแล้ว เท่านี้นะครับ เท่านี้ เท่านี้ เสร็จปุ๊บเราอยากกดรีเซ็ตเรากดปุ่มนี้ ปึ้ง กดในแอปเป็นการรีเซ็ตนะครับ มันจะขึ้น0 0แต่ตัวนี้เดี๋ยวมันจะเด้งมานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเด้งมารอดู มันจะไม่เป็นศูนย์เลย มันจะขึ้นประมาณ 24 26 เนี่ย26.34 อันนี้คือค่าสตาร์ทของเขา แล้วตัวเนี้ยเวลาเราใช้ไฟอ่ะ อันนี้อย่างเนี้ยผมใช้ไฟน้อยแค่นิดเดียว แต่เมื่อเรามีการใช้ไฟตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผ่านระยะเวลาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาจะมีในส่วนของกราฟด้วยนะครับ กราฟตัวนี้จะไม่ถูกบันทึกไว้นะครับ จะขึ้นเวลาเราเปิดแอปเฉยๆนะ ก็เป็นโวลต์แอมป์กับวัตต์3ค่านะครับ ก็คือเป็นกราฟเนี่ย กราฟนี้วิ่งอยู่ 200 ใช่ไหมมันก็วิ่งอยู่ 220 แต่ตัวเนี้ยมันจะน้อยอยู่ เพราะว่าผมไม่มีการใช้ไฟ โอเค คราวนี้เราลองมา test การใช้ไฟดู ผมจะลองเปิดพัดลมนะครับปุ๊บ ดูวัตต์ตอนนี้อยู่ที่ 5 วัตต์ กดเปิดพัดลมวิ่งไปแล้ว 28 นะครับ 0.18 แอมป์ตอนนี้คือเปิดใช้งานพัดลมตัวเดียวตัวนี้นะครับ พัดลมก็ทำงานวัตต์ก็จะเพิ่มมาแล้วมีการใช้งานนะครับนี่สังเกตดูในแอปตัวนี้ก็จะเพิ่มมาแล้วเป็น 36 วัตต์นะครับจากตอนแรก 5 วัตต์เนาะ ดูที่กราฟกราฟจะเพิ่มขึ้นแค่เล็กน้อยนะครับกราฟเพิ่มขึ้นแค่เล็กน้อยเพราะว่าเราใช้ไฟน้อยนะครับส่วนของ Telegram ปึ้ง ไฟจาก Telegram ก็ขึ้นมายัง เนี่ยเห็นไหมตอนแรกพลังงานสะสมแต่พอเรากดรีเซ็ตมันจะเป็น 0.000 หมดเลยนะครับอันนี้กระแสไฟ 4 แอมป์เพราะว่าเราเพิ่งเสียบพัดลมยังไม่มีการแจ้งเตือนมาพอครบ 1 นาทีปุ๊บเดี๋ยววัตต์มันจะเพิ่มขึ้นเองนะครับคราวนี้ลองเพิ่มตัวการใช้ไฟขึ้นมา เปิดไดร์เป่าผม ปุ๊บ ตอนนี้เราใช้รวมอยู่ที่ 600 วัตต์แล้วก็คือ 3.67 แอมป์นะครับ ดูที่แจ้งเตือน Telegram ขึ้นมาแล้ว 600 วัตต์ 3.67 แอมป์ตรงกันนะครับตรงกันค่าตรงนี้ตรงกันอัปเดตทุก 1 วินาทีหน้าจอ Telegram อัปเดตทุกๆ 60 วินาที แล้วก็ในส่วนของ Blynk จะอัปเดตทุก 10 วินาทีนะครับนี่ขึ้นมา 600 3.66 แอมป์นะครับ กราฟก็จะเริ่มเชิดขึ้นเพราะว่ามีการเปิดไดร์เป่าผมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะปิดตัวไดร์เป่าผม เปิดแรงเลยเปิดเบอร์สุดมันจะกิน1,000 กว่าวัตต์นะครับ ปึ๊บผมปิดไป เห็นไหมการใช้ไฟก็จะ ไม่มีการกระตุกนะเพราะบางครั้งมันจะมีกระแสย้อนกระแสไหลกลับก็จะมีการกระตุกมีการค้างบ้างอันนี้ไม่มีค้างเลยนะครับปิดไดร์เป่าผมไปแล้วตอนนี้จะใช้อยู่ที่35วัตต์นะครับ35วัตต์ตรงนะครับปึ๊บแต่ทีนี้มีตัวกราฟเห็นไหมตัวกราฟมีการตกลงมาตอนเราปิดไดร์เป่าผมไปนะครับแล้วก็ตัว Telegram ก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็คือการอัปเดตหน้าจออัปเดตทุก1วิ Telegram อัปเดตทุก60วิส่วนตัว Blynk ส่งค่ามาทุกๆ10วินะครับเพราะตัว Blynk เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเยอะแล้วเราส่งทั้งหมดเนี่ย5ค่า1 2 3 4 5ค่าเห็นไหมอ่ะนี่ Energy มาแล้ว 0.01 นะครับ ที่ต้องตั้งให้มันเป็นทุก10วิเนี่ยเพราะว่า เขาจะโหลดเยอะเกินนะครับเขามีการ ปริมาณจำกัดอยู่ในเวอร์ชันฟรีว่าให้ส่งข้อความข้อมูลได้เท่านี้เท่านี้นี่ อันนี้กราฟมันตกมาใช่ไหมนี่เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับแต่ถ้ามีการใช้ไฟจริงๆอ่ะมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับเปิดพัดลมไว้ ปึ๊บ กดปิดพัดลมวัตต์ก็จะเหลือศูนย์ไม่เหลือศูนย์เพราะว่าตัวตู้ใช้อยู่นะครับก็ประมาณนี้ถอดไฟ นี่เรามีระบบสำรองไฟแล้วไฟดับเราก็ไม่กลัวแล้วเราก็ทราบด้วยนะทราบจากตัวแอปด้วยนี่เห็นนะ0 0ทราบจากตัวแอปด้วยแล้วก็ตัว Telegram ด้วยนะครับนี่ถ้าไฟดับมันจะขึ้นเป็น Non V นะครับอันนี้เราก็รู้แล้วว่าไฟดับ แต่ตัวเครื่องก็ยังทำงานได้อยู่สักพักไม่กินไฟเท่าไหร่ เพราะมีหน้าจอมีตัวนี้นะครับ มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆนะครับ ไม่กินไฟเท่าไหร่ ตัวกล่องประมาณนี้สวิตช์กดเปิดปิดปลั๊กหน้ากล่องแล้วก็ต่อสายเข้าต้องเป็นไฟฟ้านิดนึงนะครับนิดนึง เสียบไฟปึ้ง นี่ พอเสียบไฟปุ๊บโวลต์ก็จะขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ส่งงานประมาณนี้นะครับ เครื่องวัดไฟอัตโนมัตินะครับ ขึ้นหน้าจอ ขึ้น Telegram แล้วก็ ส่งค่ามาที่ Blynk นะครับ มีระบบสำรองไฟมี Wi-Fi ในตัวครบเลยนะครับ ตัวนี้สนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ